รู้สึกว่าเขาเชื่อในในฝั่งเรามากๆเลยนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมดูอาจารย์เบียร์นะครับแล้วมีคนถามอาจารย์เบียร์เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยเป็นคริสเตียนเหมือนกับอาจารย์แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อในในฝั่งเรามากๆเลยนะฮะแต่เขายังมีคำถามหนึ่งที่เขาติดใจอยู่คือคำถามว่าในเมื่อของเราพุทธเราเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าชาติของเราเกิดมาเป็นล้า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 นครั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะแบบเยอะมากคำถามคือชาติแรกล่ะเกิดจากอะไร พระเจ้าเคยตรัสไว้ไหมบอกไว้หรือเปล่ามีใครเคยถามพระเจ้าไหมนะฮะอ่าอย่างแรกเลยเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก่อนนี่ ผมเปิดให้ดูแล้วนะ ต้องขอบคุณของวัดหน้าป่าพงด้วยนะครับปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือเป็นการอธิบายการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะอย่างมนุษย์เราเนี่ยจะเกิดขึ้นกับทุกคนเนี่ยจะตามนี้เลยจะไล่เรียงตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับอธิบายไว้ชัดเจนมากแล้วเวลาเราเราจะไล่ปฏิจจสมุปบาทเราจะไล่จากล่างสุดแล้วค่อยขึ้นบนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่าพระอานนท์เนี่ยเคยถามไว้อ่าเรื่องของเขาเรียกว่าทุกข์เนี่ย มีเหตุด้วยเพียงเท่าใดเนาะอ่าก็ถ้าในเนี้ยก็เรียกว่าเป็นไม่แน่ใจในเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงแถวๆนี้นะนะ ก็คือตัวของ อ่าชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส สุปายาสะสุปายาสาสัมภวันตินี่ก็คือหมายถึงผู้นี้ก็คืออ่าชรามรณะความโศกเศร้าเนี่ยมีด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่การแก่เจ็บเจ็บตายเนี่ยมีด้วยเหตุเพียงเท่าใดเราก็ไล่ไปเลยมาจากภพ ภพคืออะไรภพมีเหตุด้วยเพียงเท่าไหร่พระอานนท์ก็ถามตอบมาจากว่าอุปาทานอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเรา อุปาทานมีเหตุด้วยเพียงเท่าใดนะคะก็มีมาจากตัณหา ตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็คือตัณหาแล้วตัณหาล่ะมีเหตุด้วยเพียงเท่าใดก็คือหมายความเข้าใจคำว่ามีเหตุด้วยเพียงเท่าใดไหมก็คือมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะไอไอไอความความอ่าตัณหาเนี่ยก็มาจากเวทนา เวทนาคืออะไรเวทนาคือความ ไม่ชอบ ชอบ แล้วก็เฉยเฉย หรือจะเปลี่ยนเป็นสุข เฉยเฉยทุกข์ก็ได้เช่นเดียวกันได้ได้เหมือนได้เหมือนกันหมดอ่าเวทนา อ่ะแล้วเวทนามาจากอะไรมาจากผัสสะ ผัสสะคือสัมผัสทางตาทางหูจมูกลิ้นกายและใจนะนั่นเรียกว่าผัสสะเนาะแล้วก็สะแล้วผัสสะล่ะมาจากอะไรมาจากสลายตนะนะฮะอ่าสลายตนะก็คืออะไรผัสสะภายนอกภายใน ก็คือรวมคล้ายๆอ่าไม่ใช่ไม่ใช่รวมสิอ่าเขาเรียกว่าเป็นรวมทั้งหมดก็คือตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นปากเอ่อเอลิ้นลิ้มรสนะนึกออกใช่ไหมประมาณนั้นก็คือสลายตนะแยกแยกกันนะครับแล้วก็สลายตนะมาจากไหนล่ะมาจากนามรูปนามรูปก็คือหมายถึงร่างกายเนี่ยเนื้อหนังมังสาเนี่ยเนี่ย อ่านามรูปเนี่ยพระเจ้าอธิบายในเชิงของเหมือนอ่ะรูปหมายถึงว่าหมายถึงหมายถึงขันธ์ห้านั่นแหละพูดง่ายๆนามรูปอะพูดง่ายๆคือขันธ์ห้าอ่ารูปเนี่ยคืออะไรรูปหมายถึง สิ่งที่แตกสลายได้จากความร้อนหนาวเย็น ก็คือรูปส่วนนามคืออะไรนามก็มีสี่อย่างแล้วก็มีเอ่อตัวเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับมีสี่อย่างนี้นะก็คือนามรูปถามว่าแล้วนามรูปมาจากไหนล่ะมาจากวิญญาณไงก็อย่างที่บอกในนามรูปเนี่ยมันมีวิญญาณอยู่ในนั้นไงแต่ว่าไอ้สี่ไอ้ไอ้ที่เหลือเนี่ยไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันมาจากวิญญาณก่อนไอ้สี่เนี้ยก็เลยตามมาเพราะฉะนั้นต้นตอของตัวขันธ์ห้าเนี่ยมาจากวิญญาณอันเดียวแล้ววิญญาณอันเดียวล่ะมาจากอะไรมาจากสังขารทั้งหลาย อ่ะก็เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะสังขารไอ้สังขารตัวเนี้ยกับสังขารทั้งหลายเนี่ยอันเดียวกันไหมอ่าคนละอันเพราะว่าสังขารในขันธ์ห้าเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ามโนสังขาร ความคิดปรุงแต่งเนาะแต่ทั้งไอ้สังขารทั้งหลายเนี่ยจะมีสามอันจะมีกายสังขารวจีสังขารแล้วก็มโนสังขารนะเออเพราะฉะนั้นมันมีการปรุงแต่งในในร่างกายนะแล้วก็สุดท้ายไปจบที่อันบนสุดก็คือตัวอ่า เนี่ยสังขารแล้วก็คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย คำถามคือแล้วอะไรก่อนอวิชชาพระอานนท์ก็ถามอวิชชามีด้วยเหตุเพียงเท่าใด พุทธเจ้าค่ะนะพุทธเจ้าก็ตอบว่าก่อนแต่ อวิชชาไม่มี นั่นหมายความว่าชาติแรกเราเกิดจากอะไรเกิดจากอวิชชา อ่ะไปชี้เลยเดี๋ยวจะจะเนี่ยไม่ไม่ยังไม่ถึงอีกเห็นไหมอวิชชา อวิชชาแปลว่าอะไรแปลว่าความไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้มันก็เลยเกิดมาไหลมาเลยหมดเนี่ยเนี่ยไม่รู้อันเดียวเลยนะไหลมาหมดนี่เลยปับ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 ไหลมาเป็นสังขารไหลมาเป็นวิญญาณไหลมาเป็นนามรูปสลายตนะสัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะต่างๆก็เลยเกิดขึ้นครบถ้วน แค่อวิชชาอันเดียว อืมเพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายว่าชาติแรกของเราเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากอวิชชาและหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนะคะพระเจ้าตรัสไว้ว่าเรามาจากตัวอสังขตธาตุอสังขตธาตุมันจะมีสองสองฝั่งเนาะสังคตะกับอสังคตะสังคตะคืออะไรระบบสมมุติที่เราเห็นกันอยู่ที่พระปิ่นสาวเคยอธิบายเนาะคือมีการสมมุติว่านี่คือเอ่อยาดมอันนี้คือเสื้ออันนี้คือเนื้อหนังมังสาอันนี้คือคนเนี่ยโดยรวมนี่คือคนอันนี้คือใบหน้าอันนี้คือมือเนี่ยเขาเรียกอสังขตธรรมนะครับก็จะมีภพทั้งหมดห้าภพเนาะมีเอ่อนรก เอ่อ เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาเนี่ยจะมีห้าห้าห้าคติที่ไปในฝั่งอ่าเขาเรียกว่าสังคตะอสังคตะเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีกว้างยาวสูงกลิ่นสีเสียงแสง ไม่มีเลยไม่มีเลย ฝั่งอสังคตะนะอืมซึ่งพระเจ้าอธิบายไว้ว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้แหละคืออะไรแต่ไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันอยู่ฝั่งอสังคตะ เราไม่เรียกว่ามันคืออะไรนะอ่าพระเจ้าเลยใช้ศัพท์อ่าเขาเรียกว่าสัตตานังสัตสัตตานังสัตตะสัตโตนะฮะก็คือสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นผู้ยึดในขันธ์ห้า ซึ่งไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันอยู่ฝั่งอสังขตะหรือจะเรียกว่าสัตว์ก็ได้อยู่ฝั่งอสังขตะ จำให้ดีนะฝั่งอฝั่งอสังขตะเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งคือนิพพานเอ้า นั่นหมายความว่าไงอะเราอยู่ฝั่งนิพพานตั้งแต่แรกงั้นเหรอ เอ้าแล้วเราถ้าเราอยู่นิพพานอยู่แล้วเราจะกลับมาเกิดทำไม ใช่ไหม เอ้ยมันก็ผิดเลยดิพระเจ้าอธิบายมั่ววะเนี่ย ฟังก่อนไอสัตตานังหรือไอตัวขอโทษนะสัตตานังหรือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีความรู้มันมีอะไรฮะจำได้ไหม อวิชชามันมีอวิชชาเป็นปัจจัยไงมันก็เลยลงมาเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะมันคิดว่ามันคือสิ่งเหล่านี้ มันคิดว่าเพราะมันไอ้คำว่าคิดว่าคือมาจากไหนสังขารไงมันคิดว่าเอ่อกาย วาจาใจเนี่ยเป็นตัวมัน ก็เลยกลับมาเกิดอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละเพราะมันไม่รู้ไงก็เลยอยากหาคำตอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็กลับมาเกิดอยู่นั่นแหละมาวนอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เกิดขึ้นคืออวิชชาเท่านั้นเอง แล้วทำหมายความว่าไงไอ้ตัวสัตตานังเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว เราจะกลับไปได้ก็คือเราต้องละทั้งหมดเนี่ย ไล่ไปเลยตั้งแต่ขึ้นขึ้นขึ้นไปสุดท้ายละให้ได้คืออวิชชาอวิชชาไม่รู้ในอะไรหลายคนคงถามในใจเนาะไอ้ไม่รู้เนี่ยไม่รู้คืออะไรไม่รู้ในอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองไม่รู้ว่ามันเป็นตถตาไม่รู้ว่ามันมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้ว่ามันเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นตัวตนเพราะว่าตัวมันคืออันนี้ แต่มันคิดว่าไอเนี่ยคือมันมันไม่รู้ มันไม่รู้ในอริยสัจสี่ถ้าพูดแบบให้ตรงจุดที่สุดเข้าใจใช่ไหมคะพอเรารู้ในอริยสัจสี่หรือเราละทั้งหมดนี้ได้แล้วก็คือกลายเป็นอรหันต์ เป็นพระอรหันต์หรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะอย่างโสดาบันสุดท้ายก็ต้องเป็นปรินิพพานถูกไหมก็คืออสกทาคามีอนาคามีสุดท้ายก็ต้องปรินิพพานหรือไปนิพพานอยู่ดีนั่นหมายความว่าการไกลนิพพานเนี่ยมันไม่ได้สิ่งใหม่เลยมันคือได้สิ่งเดิม สิ่งที่เรียกว่าสัตตานังหรือเรียกว่าสิ่งเดิมนี่แหละอ้าวแล้วหมายความว่าไงถ้ามันได้สิ่งเดิมเราเป็น หมายถึงว่าเราเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วเหรอไม่ใช่เพราะมันไม่รู้มันเลยเรียกว่าสัตว์แต่พอมันรู้แล้วมีชื่อใหม่ให้เกิดขึ้นให้กับมันเขาเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ แปลงร่างทันทีเหมือนกับคุณอะที่ไม่รู้ว่า อันนี้เรียกว่าสีเขียวอะ สมมุติอ่ะไม่ต้องหยิบไกลเลยที่อยู่อยู่ที่คอผมเนี่ยอ่ะอ่ะสมมติหมายถึงอันนี้นะคุณไม่รู้มันสีเขียวแต่ผมบอกว่ามันคือสีเขียวคุณก็เลยรู้เลยอ๋อมันคือสีเขียวพอคุณรู้แล้วคุณจะกลับไปไม่รู้อีกได้ไหม ว่ามันคือสีเขียวไม่ได้คุณรู้แล้วเนี่ยเช่นเดียวกันไอ้สิ่งนี้เหมือนกันพอมันรู้แล้วมันคืออะไรมันเข้าใจแล้วแล้วมันก็ละทิ้งทั้งหมดแล้วอย่างเช่นคนที่รู้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะได้โสดาบันคนที่ใคร่ครวญปฏิจจสมุปบาทได้แล้วจะส่วนใหญ่นะจะได้เป็นโสดาปัตติมรรคและได้โสดาบันในที่สุดก่อนจะ ทำกาละหรือก่อนตายนั่นแหละ พอเราพอมันได้ขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะไม่มีการถอนได้แล้วมันจะรู้แบบรู้ไปตลอดชีวิตเลยรู้ไปตลอดเจ็ดชาติเลยก็คือจะรู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งนี้ไอ้สิ่งทั้งหมดเนี่ยที่เนี้ยไม่ใช่เรา เหลืออะไรโสดาบันเหลือแค่อะไรเหลือละให้ได้แค่นั้นเองเหลือไอ้ละสิ่งเหล่านี้ให้ได้ถ้าโสดาบันละได้ก็เป็นอรหันต์จบ ก็เลยเปลี่ยนแปลงร่างจากสัตตานังเป็นวิมุตติญาณทัศนะอยู่ในนิพพานนั่นเอง เข้าใจใช่ไหมคะผมทำบนกับล่างหมายความว่าเหมือนผมแบ่งไงแบ่งเป็นข้างบนเป็นอสังขตะกับข้างล่างเป็นสังขตะเข้าใจเนาะ ใครไม่เข้าใจถามได้เดี๋ยวมาอธิบายถ้าอธิบายได้ก็จะอธิบายนะครับประมาณนี้ เข้าใจกันเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมดูอาจารย์เบียร์นะครับแล้วมีคนถามอาจารย์เบียร์เพราะว่า